สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกันค่ะอีกสักหนึ่งคลิปดีๆตรงนี้นะคะ จากมีดช่างบอยประเสริฐแพร่นั่นเองค่ะ ในช่วงเย็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นงานเหล็กนะตลับลูกปืนเยอรมัน Escape และก็เหล็กรางรถไฟค่ะ ที่ออกร้อนๆมาจากเตาเย็นนี้เลยนะคะ พร้อมกับงานสั่งทำด้วยนะคะ วันนี้ก็พี่ช่างก็รีบเคลียร์งานนะ ส่งให้กับพี่ FC กันนะคะ ท่านไหนที่ช้าหรือว่าคอยนานต้องขออภัยด้วยจริงๆค่ะ เพราะว่าพี่ช่างของเราเนี่ยก็จะทำเองทุกๆขั้นตอนนะ จึงทำให้งานมีดบางเล่มเนี่ยช้าไปนะคะ ตรงนี้ก็ต้องขออภัยด้วยช้าแต่ได้ชัวร์ค่ะสำหรับงานมีดเล่มแรกของเราค่ะ ที่เป็นงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ Escape ของเราตรงนี้ ก็จะเป็นทรงมีดแคมป์นะคะ จะเป็นทรงมีดพกพา มีดเดินป่า หรือว่ามีดใช้งานอเนกประสงค์ได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้ก็ งานเล่มที่ 1 ตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ 12 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิลกว้างอยู่ที่ 1.9 นิ้ว และด้าม 4.8 นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา 850 บาทส่งฟรีค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน Escape ของเราที่เป็นทรงมีดแคมนั่นเองค่ะ สามารถใช้งานอเนกประสงค์ได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้ และเล่มที่ 2 ของเราค่ะสำหรับงานเล่มที่ 2 ตรงนี้ มีความยาวของใบอยู่ที่ 11.7 นิ้วค่ะ สันหนา 6 มิล กว้างอยู่ที่ 1.9 นิ้ว และด้าม 4.4 นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา 850 บาทส่งฟรีค่ะ ตรงนี้เป็นงานสวยๆ สามารถใช้งานได้จริงนะคะ และงานมีดของเราจะรับประกันงานมีดทุกเล่มค่ะ สำหรับงานชุดนี้เนี่ยจะไม่มีลายเส้นนะคะ เพราะว่าเป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันวงด้านนอกนั่นเองค่ะ แต่ก็บอกเลยนะคะว่าสำหรับงานมีดของเราเนี่ยจะมีบริการส่งฟรีและก็เก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ในส่วนของการเก็บเงินปลายทางเนี่ยจะบวกเพิ่ม 50 บาทค่ะ ตรงนี้สำหรับงานเล่มที่ 3 ของเรามาต่อกันได้เลยค่ะ เป็นทรงบาลังบ้องนั่นเองค่ะ ที่เน้นในเรื่องของการใช้งานได้จริงนะคะสำหรับงานเล่มที่ 3 ตรงนี้ มีความยาวของใบอยู่ที่ 14.4 นิ้วค่ะ สันหนา 8 มิลกว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้ว และด้าม 4.9 นิ้ว มาแบ่งปันกันที่ราคา 1,000 บาทถ้วนนั่นเองค่ะ เป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน Escape นะคะ เพราะว่ามีพี่ๆท่านหนึ่งบอกว่าทำทรงนี้ยาวๆ และก็มาแบ่งปันกันได้เลยนะคะ ตรงนี้จัดมาให้เรียบร้อยค่ะสำหรับงานบาลังมีดบ้องของเรานะ วันนี้มากัน 2 เล่มค่ะ ที่เป็นทรงใบยาวแบบนี้นะคะ มาต่อกันเล่มที่ 4 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 4 ของเราก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 15.7 นิ้วค่ะ สันหนา 8 มิลกว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้ว และด้าม 5 นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา 1,000 บาทถ้วนนั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่ 3 ก็แบ่งปันกันที่ราคา 1,000 ถ้วนนะคะ และเล่มที่ 4 ตรงนี้ค่อนข้างยาวก็จะมาแบ่งปันกันที่ราคา 1,000 บาทถ้วนเช่นกันค่ะตรงนี้สนอกสนใจงานมีดเล่มไหนก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 064-989-2265 ได้เลย หรือว่าจะใช้เบอร์โทรนี้สามารถเพิ่มเพื่อน add LINE ด้วยการวิธีหาหรือว่าเพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรศัพท์นั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็สะดวกสบายต่อการติดต่อหรือว่าจะโทรมาก่อนได้ด้วยเช่นกันตรงนี้ มาต่อกับงานเล่มที่ 5 ของเราได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 5 ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน Escape ของเรานะคะสำหรับงานเล่มที่ 5 มีความยาวของใบอยู่ที่ 13.1 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิลกว้างอยู่ที่ 1.9 นิ้วและด้าม 4.2 นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา 850 บาทส่งฟรีค่ะสำหรับงานบาลังนะตรงนี้ก็สะดวกสบายต่อการใช้งานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานมีดอเนกประสงค์นะ หรือว่าจะเป็นมีดพกพามีดเดินป่าได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้สนอกสนใจงานมีดเล่มไหนก็อย่าลืมทักมาได้กันได้เลยนะคะ ตรงนี้กับเฌอเบลล์มีดดาบไทยและก็จะเป็นมีดสวยๆจากพี่ช่างบอยประเสริฐแพรกันนั่นเองค่ะ สำหรับงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ เราก็ให้ชมกันไปครบ 5 เล่มแล้วมาต่อกันที่เป็นมีดควานช้างค่ะ เป็นเหล็กรางรถไฟนะคะ ตรงนี้กับงานเล่มที่ 6 ของเราค่ะสำหรับงานเล่มที่ 6 ตรงนี้ค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 12.2 นิ้วค่ะ สันหนา 6 มิลกว้างอยู่ที่ 1.7 นิ้วและด้าม 5.7 นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา 790 บาทส่งฟรีค่ะสำหรับงานมีดควานช้างของเรานะคะ ที่ทำมาจากเหล็กรางรถไฟนั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 7 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 7 ตรงนี้ มีความยาวของใบอยู่ที่ 13.4 นิ้วค่ะ สันหนา 6 มิล กว้างอยู่ที่ 1.7 นิ้วและด้าม 5.5 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา 790 บาทส่งฟรีค่ะ งานมีดสวยๆสามารถใช้งานได้จริง และก็รับประกันงานมีดทุกเล่มนะสนอกสนใจได้ ก็อย่าลืมอุดหนุนค่ะสำหรับงานมีดจากช่างบอยของเรานั่นเองค่ะ งานเล่มสุดท้ายท้ายสุดตรงนี้ มีความยาวของใบอยู่ที่ 11.4 นิ้วค่ะ สันหนา 6 มิลกว้างอยู่ที่ 2 นิ้วและด้าม 5 นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา 790 บาทส่งฟรีค่ะ วันนี้ก็จะเป็นงานมีดสวยๆจากพี่ช่างบอยประเสริฐแพร่ของเราครบกัน 8 เล่มแล้วนะคะสนอกสนใจงานมีดเล่มไหนก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรค่ะ 0649892265 ได้เลย หรือว่าสามารถใช้เบอร์โทรนี้เพิ่มเพื่อน add LINE ได้ด้วยนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวขอลากันไปก่อนเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ปอบอย กดให้หน่อย